สวัสดีครับ Hippo Audio Outlet จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมอยู่กับชุดเครื่องเสียงของลูกค้านะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำชุดเป็นชุดสี่คูณสี่ครับผมอ่าตู้เบสสี่ใบแล้วก็เสียงกลางสี่ใบ เข้ามาให้ทางร้านเราทำการจูนให้ คือ ลูกค้า ซื้อเป็น cross ดิจิตอลครับของ MIRANI ครับผม DPA สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนเป็น cross ดิจิตอลจากเป็นระบบอนาล็อก เปลี่ยนมาเป็นตัวเครื่องปรุงเป็นดิจิตอลแล้วทีเนี้ยลูกค้าก็เลย นำตู้และอุปกรณ์ต่างๆ ของในระบบเข้ามาให้ทางร้านเราจูนแล้วก็ปรับแต่งให้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมดูแล้ว หาค่าวัดแดดวัดอะไรดูแล้ว ตอนนี้ตู้เบสจะมีปัญหานิดนึงครับคือก็คือ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะสองใบจะเป็นอดอกกิฟอ่าอีกฝั่งจะเป็นดอก พีออดิโอครับทีเนี้ยมันจะเกิดการเสียงไม่เท่ากันอ่าเสียงดังไม่เท่ากันบ้าง ความถี่ไม่ได้บ้าง แล้วก็ เกิดการหักล้างกันแล้วทีเนี้ยเลยทำการจูน แล้วก็ปรับแต่งแล้วก็ทำอะไรมิ้นใหม่ ส่วนเสียงกลางก็โอเคนะครับ เสียงกลางแทบจะไม่ได้แต่งอะไรมากมายเลย ตัวนี้เป็นตู้ พี เอส ครับอ่า พี เอส สิบสอง แล้วทีเนี้ยเราแต่งเรียบร้อยแล้วทำ preset ให้ลูกค้าทำอะไรมิ้นให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เรามาฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงที่ออกมาจะเป็นไงครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน
แม่ไอรับบ่ได้ ลูกสะใภ้เต้นกินรำกิน ศักดิ์ศรีต้อยต่ำ
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ สำหรับ cross MIRANI หรือว่าซื้อ cross ดิจิตอลทางร้านเรา จูนฟรีนะครับ เพียงแค่ลูกค้าขนอุปกรณ์เข้ามานำอุปกรณ์ลูกค้าเข้ามาแล้วก็จูนฟรีอย่างที่ด้านหลังผมนะครับ ทีมงานกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือ อมาแก้ตู้แล้วก็จะทำการจูนให้อีกอให้ฟรีนะครับ ส่วนชุดนี้เรียบร้อยแล้วชุดต่อไปคือชุดนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ ฮิปโปออดิโอเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ใกล้ก็เข้ามาแวะชมที่ร้านได้ครับ หรือสนใจสินค้าตัวไหนก็ทักแชทเข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ